คุณบุหลันจะเดิมพันกับผมไหมครับ ผมเปิดเลยครับ เปิดตอนนี้ก็ได้สักขีพยานของผมอยู่ตรงนี้เต็มเลยครับ ผมเปิดตอนนี้ก็ได้ครับนะ กล้าไหมครับ กล้าเดิมพันไหม กล้าไหมครับ ถ้าคุณนำเสนอนะครับ ข้อมูลแบบนี้อันเป็นเท็จหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นแหละคุณคือการงับคอนเทนต์ คุณไม่รู้จริงคุณไม่รู้จริงว่ามันเป็นยังไง
ใครคอนเทนต์
คุณบอกว่าคุณเอามาจากใคร คุณไม่รู้จริงด้วยซ้ำนะ ถ้าคุณไม่รู้คุณจะเอามานำเสนอทำไมนะครับทำให้คนเข้าใจผิดทำไม ใช่ไหม ผมพูดถูกหรือพูดผิดนี่นะ ถ้าคุณไม่รู้ก็อยู่เฉยๆคุณบุหลันนะ คุณต้องรู้ข้อมูลก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ รู้อะไรถูกอะไรผิดนะคุณบุหลันก็แก่แล้วนะ ควรจะเข้าใจนะอันนี้ผมพูดด้วยเหตุด้วยผลพูดสุภาพเลยนะครับ <coughs> ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายนะคุณบุหลันเนาะนะครับนะคุณบุหลันว่าไม่ได้พูดใช่ไหมว่าเอามาจากใครนะครับ คุณบุหลันไม่ได้พูดใช่ไหมว่าเอามาจากใคร อนุญาตให้ผมเปิดคลิปไหมครับ อันนี้ผมขอนะครับนะผมขออนุญาตนะครับ ผมไม่ละเมิดใครไม่เหมือนคุณเอาคลิปคนนั้นคนนี้มาเปิดเลยนะ อันนี้นะครับเนาะผมมีมารยาทนะครับเนาะไม่เหมือนใครบางคนไม่มีมารยาทอยากเอาของใครมาเปิดเลยนะครับนะ ส่วนตัวผมไม่มีแบบนี้ครับ ผมพูดเองเลยครับนะครับ ในการบรรยาย ผมไม่ถือวิสาสะเอาของใครนะครับมาเปิดในช่องของตัวเองนะครับ เข้าใจนะครับ ถ้าไม่รู้ก็นั่งอยู่เฉยๆนะ ไปพูดเรื่องอื่นนะครับนะคุณบุหลันเข้าใจนะ นี่แหละครับ ถ้าผมเดิมพันแล้วก็ไม่กล้าก็แบบนี้แหละครับนะจะ
แล้วจะให้เราเปิดได้ยังไง
ให้ผมเปิด ผมจะเปิดทำไม ใช่ไหมล่ะ
ก็มาขอดูกัน
ผมบอกว่านะ
ง่ายๆอย่างนี้เหรอไม่รับเดิมพัน
คุณบอกว่าอะไร เขาไม่อยู่จะไม่ท้าเขาได้ไหมผมไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียว
วันนี้เราแค่แสดงสปิริต
ได้ทุกเมื่อ ครับ
ว่าเรานัดแล้วเราไป ถ้าสมมุติเขาไม่สะดวกนัดมาวันใหม่ก็ได้ค่ะ
ครับ วันใหม่ก็ได
เข้าใจไหม้คะ
เข้าใจไหม เข้าใจเนาะจบไหม
จบไหมคะในเรื่องนี้ คุณอย่ามาบอกว่าเออใช่สิรู้ว่าเขาไม่อยู่ก็เลยนัดนะ นัดมาวันใหม่
วันไหนก็ได้ผมว่างให้ทุกเมื่อนะครับว่างทุกเมื่อ
วันไหนก็ได้ ว่าถึงไม่ว่างเราก็จะ ปีกเวลาไป
ถึงไม่ว่างผมจะปีกเวลาไป อันนี้ผมไม่ว่างนี่ฝนตกใส่ฟางผมนี่
ผมเนี่ยยังไปใช่ไหม
ผมยังไปเลย เข้าใจไหม ใจถึงเหมือนผมหน่อย ใจคือบักนี่แน่แม่
อืม
เข้าใจบ่ มันใจคือกูนี่ แต่ละตัวน่ะนะ อย่าน้ำลาย
ใจเย็นลุย
มา นะครับ
อย่าตีเจ้าของ
ไม่นะครับเนาะ มันใจคือกูนี่แม่ นะ อย่ากระจอก
อย่ามาเล่ห์มาเหลี่ยมมาลาย
อย่ามาเล่ห์เหลี่ยม อย่ามาน้ำลายครับ นี่แหละครับ คือมหกรรมการเล่ห์เหลี่ยมนะครับ พี่น้องคนเรา
น้ำลายฟง
โอ้ย
ใจเย็น ใจเย็น
ดีระบบบ่ถุยน้ำลายใส่หน้านี่นะ
FC โดน
นะครับ นี่แหละครับ พอเราพูดสิ่งที่มันถูกต้องไม่กล้า บอสไหมล่ะครับ ใจเหมือนผมไหมล่ะ
ไปแล้วเพิ่นว่า
จะรีบไปทำไม มาก่อน นะ
เอาช่องตัวเองเป็นเดิมพันไหมล่ะ
ไม่กล้า กลัวไม่มีอยู่ไม่มีกินหรือยังไง
ไอ้ตัว สค ของเราที่ไปคัดมา มันไม่มีตราประทับอ่ะ
ครับ แล้วคุณเอามาจากไหนคุณรู้หรือเปล่า ว่าที่ดินคนไหนเป็นคนประทับชื่อใคร ผมอยากรู้ นะครับ เห็นเป็นอะไรเป็นคอนเทนต์งับหมด ไม่รู้อะไรจริงอะไรปลอมอะไรเท็จ ศึกษามาก่อน
เห็นบอกว่าจะใช้ทนายรูปหล่อเหรอ อะไรเหรอแล้วนี่เราเนี่ย
นะ
ขนาดแค่เราเกริ่นๆนะนะ
แน่
เดี๋ยวจะฟ้องกลับ
ยังจะดิ้นแล้ว
ก็สิฟ้องกลับอย่างเดียว
นั่น แล้วคุณเป็นยังไงล่ะครับ
แก้ไขในส่วนนั้นส่วนนี้ให้ได้ก่อน ก่อนที่จะคิดฟ้องกลับอะนะ
แก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ก่อนนะ
แต่ละคนน่ะนะ บ่ต้องมาขู่จ้า
ไม่ต้องมาขู่หรอกครับนะ ไม่มีใครกลัวใครหรอกครับนะ
แก้ตรงที่เรากำลังจะดำเนินการให้ได้ก่อน ก่อนที่จะคิดเรื่องฟ้องกลับ
แก้ไขมันได้ก่อน ถ้าผิดแล้วก็พูดไปตามผิด ใครจะไปอยู่เหนือกฎหมาย ใช่ไหมล่ะ นะครับ จะมาขู่ อย่ามานั่นมานี่เลย จะเอาทนายรูปหล่อ
ทนายรูปหล่อกับกฎหมายเดียวกันหมด
มันก็กฎหมายเดียวกันใช่ไหมล่ะ ใครจะไปปกป้องคนผิดนะ ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก ใช่ไหมล่ะ เข้าใจไหม จะถามว่าที่เอามานำเสนอคุณเอามาจากใคร คุณบอกว่าคุณไม่ได้พูดว่าจะเอามาจากทนายท่านหนึ่งใช่ไหม คุณไม่ได้พูดใช่ไหม กล้าไหมให้ผมเอามาเปิดไหม อันนี้ก็ยังไม่กล้า พี่น้อง FC ฟังดู ดูเอานะครับ ดูเอา
ไม่ อันนี้ มหาลัยลบคลิปแล้วบ่
ดูเอา ลบไปเลยนะครับ ผมดูไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะ
ไปหาลัยลบคลิปแล้วบ่จ้า
ไม่ต้องไปลบหรอกนะ
ยิ่งลบยิ่งมัดนะจ๊ะ
ยิ่งลบยิ่งมัดนะครับ บอกได้เลยนะครับ อย่ากระจอกครับ มันใจเหมือนผมไหม นี่นะครับ พอผมพูดนะครับ หายแซบ หายกิ๊บ กล้าเจอกับความจริงหน่อยสิ กล้ามาพูดหน่อย
อันนี้พูดถึงคุณบุหลันที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ
นะครับนะคุณบุหลันนะ
ไม่เกี่ยวกับคน ไม่เกี่ยวกับคนอื่น
อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นคนนั้นคนนี้มันไม่ดีหรอกนะ
อ่า
นี่แหละครับการนำเสนอเขาจริงๆนะไม่กล้าครับแบบนี้
เอาแบบว่าเอาข้อเท็จจริงมาพูดหน่อย
ครับเอาข้อเท็จจริงมาพูดหน่อยเพราะจะให้ผมมาเปิดเปล่าๆมันก็ไม่ได้สิครับใช่ไหมล่ะ
อืม
ผมจะมาเปิดทำไมคุณมีอะไรมาแลกเปลี่ยนที่จะมาดูของผมผมจะให้ดูฟรีๆหรือ
อืม
นะคุณไม่มีอะไรมาแลกเปลี่ยนกับผม
ก็ในเมื่อถ้าคุณบอกว่าเราไม่ยอมเปิดแล้วเพื่อที่จะให้เขาพูดแล้วเข้าข้อเพื่อที่จะค้าความคุณไม่มีข้อมูลที่แท้จริงหรือว่าคุณไม่มีข้อเท็จจริงคุณทำไมกล้านำเสนอคะ
ครับคุณไปนำเสนอทำไม
คุณ คุณทำไมกล้านำเสนอที่จริงแล้วการที่เปิดช่อง YouTube น่ะต้องเอาเรื่องจริงมาพูดนะ
ครับผม
แล้วคุณมีข้อเท็จจริงอะไรอ่ะคุณมีแค่เอกสารตัวนั้นที่เขาส่งให้
ครับไม่รู้จริงอะไรปลอม
แล้วคุณก็มากล่าวหาทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วคุณก็มางับ
คุณมากล่าวหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณมา บรรยายในช่องของคุณ นะ
แล้วจะไปงับทำไมมันตายอืดตายอยากขนาดนั้นเลยหรือ ต้องรู้อะไรจริงอะไรปลอมหรืออะไรเท็จต้องไปศึกษาให้มันดีก่อน ก่อนที่จะมาลงก่อนที่จะมานำเสนอ อันนี้เลยครับเสนอความจริงให้กับสังคม ทุย
อ่ะทุยไปทางนู้นกับใครอยู่
ดูเอานะครับดูเอานะครับแต่ละตัวแต่ละตัวครับนะดูเอาครับแค่นี้แหละครับนะ
<laughs>
คือมหกรรมในการดิ้นครับดิ้นตายครับพี่น้อง
อ่า
FC นะ <laughs> นะครับดูเอา มันใจคือกูเนี่ยมึงกล้าปิดช่องคือกูบอ นะครับแต่ละตัวแต่ละตัวนั่นนะ
อันนี้คือคำท้าทาย อันนี้คือการเดิมพัน
การเดิมพันกันนะครับพี่น้อง FC นะ
แต่ ในเรื่องของกฎหมายหรือว่าการดำเนินนะดำเนินการทางด้านกฎหมายนะเราก็
เรื่องกฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมายใช่ไหมล่ะ
ดำเนินเหมือนเดิม อืม
มันก็เป็นสิทธิ์ของผมใช่ไหมล่ะ
เราขอใช้สิทธิ์ค่ะ
เราขอใช้สิทธิ์ของเราแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วคนอื่นน่ะทำไมมันทำได้แล้วกูทำมันผิด
อ่า คนอื่นยังเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองได้เลย
นะ
พอพวกกูทำนี่ไม่ได้เหรอ
พอกูทำจะเป็นจะตายอีก
<laughs> ว่าค้าความนู่นนี่นั่น
โอ้ย หาว่ากูค้าความว้ายใครมาหมิ่นประมาทกูก็จัดแม่งมันสินะ
เออ
มันถูกของกูไหมล่ะ มันถูกของกูไหม ถามแค่นี้ นะครับ อันนี้ผมก็ว่าผมพูดเพราะแล้วนะครับพี่น้องเขามาดีเราก็พูดเพราะนะให้เกียรติเขา
ให้เกียรติเขาค่ะ
ที่มาช่องเรานะครับพี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะไปบ่ถือก็บ่ผิด
อืม
มันก็ใช้สิทธิ์ของผมมันก็ถูก
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ก็ถ้าจะ ที่รถถ้าสมมุติเขาจะเอาไปต่อคอนเทนต์ก็แล้วแต่เขาค่ะยิ่งพูดยิ่งมัดค่ะอืม
ก็แล้วแต่เขา นะครับ
ยิ่งพูดยิ่งมัด
เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดผมขอว่าให้ผมเอาออกมาเปิดไหมคลิปของคุณยังไม่กล้าเลยครับ
อืมยังไม่อนุญาตเลยอ่ะ
ดูเอา ยังไม่อนุญาตเลยครับ
อ่า นะ
แล้วหมายความว่าอะไรคุณ มันใจมันต้องถึงเหมือนผมหน่อยสิ
ต้องทำบุญใช่ไหมพี่โรถ
เออนะครับ เป็นไงถึงไม่กล้า นะครับกล้าๆหน่อยสินะ
ว่าใจดอก
บ่ใจแค่นี้แหละครับคนเรานะครับ
อืม
อันนี้เหลือก็นำเสนอความจริงให้กับสังคมนะครับ อันนี้เหรอครับ เป็นนักเขียน อันนี้เหรอครับ
อันนี้เราเป็นที่ปรึกษา
อันนี้เหรอเป็นที่ปรึกษาแค่นี้เหรอครับ แบบนี้เหรอครับที่ปรึกษา แบบนี้เหรอครับที่ปรึกษา ถามหน่อย
อืม ที่ปรึกษาทำไมไม่ทำไมไม่แสวงหาข้อเท็จจริงก่อนจะมานำเสนอคะ
คนแบบนี้เหรอครับ ครับ ก่อนที่จะเป็นนักปรึกษาก็ไปหาความข้อเท็จจริงก่อนที่จะมานำเสนอ
อืม ค่ะ
นะ ไม่ใช่ว่างาบกับ งาบกับ
<laughs>
ก็โยนขี้ก็กับ มันไม่ใช่ครับเนาะดูอะไรขี้อะไรข้าวใช่ไหมนะ
อ่าให้รู้ว่าอะไรคือขี้อะไรคือข้าวบ้างเออ
ไม่ ครับผม อันนี้ขี้ไม่รู้ข้าวไม่รู้กูสแตกหมดนะ เราต้องรู้ก่อน ต้องศึกษาข้อมูลดีๆ ก่อนที่จะมาพูดน่ะนะ มึงกลัวใครแย่ง โอ้ลืมขอโทษนะครับเนาะ
คุณ
ไม่สุภาพแล้วคุณนะโอ้ยกูกระดากปากเลยวะ
<laughs> เขาสุภาพมาเนาะเออ
โอ้ยเนาะ คุณกลัวใครแย่งพูด นะ กลัวใครแย่ง
อืม
มันตายอืดตายอยากขนาดนั้นเลยหรือ ใครเป็นคนประทับตาถามหน่อย ชื่อใคร ชื่อใคร ประทับตาโดยใคร คุณยืนยันหน่อยสิ กล้ายืนยันไหมที่จะมานำเสนอใครเป็นคนประทับตา
อืม
กล้ายืนยันไหมยืนยันไม่ได้จะนำมานำเสนอทำไม
พูดไม่ได้แต่
จะมานำเสนอหาที่แตกอะไรหาพระแสงกองเอาอะไร
การมานำเสนอเพื่อที่อยากให้ติดตามใช่ไหมเออเป็นการเออ
ขนาดนี้ยังไม่รู้เลย โอ้ยนะครับนะ
ผู้ใดคอนเทนต์คะ
นะครับเนาะเขามายั่ว
อ่าใครคอนเทนต์กันแน่จ๊ะอืม
อย่ามาผมไม่อะไรหรอกครับมายั่วผมก็ไม่เปิดครับนะผมไม่ได้คนใจง่ายขนาดนั้นจะมายั่วให้ผมเปิดโอ๊ยตายแล้วนะ
อืม
ผมไม่ได้คนใจยังไม่จะแก้ส่งให้เขาเซิงโลดมันง่ายปานนั้น นะ โอ้ตายแล้วนะ จะให้มาเราเปิดผมไม่ได้ง่ายขนาดนั้นพี่น้อง FC นะ ผมไม่ได้อยู่ถึงทุกวันนี้หรอกครับถ้าผมใจง่ายครับนะ <laughs> นะครับนะ
ใจยากคืออย่างนี้ <laughs> ใจยากก็หมด
ใจยากคือยังเนี่ยได้ข่อยพี่น้อง FC คุณไม่รู้ใจคุณผมคุณไม่รู้หรอกว่าผมเป็นคนยังไงนะ คุณรู้จักผมแค่ผิวเผินนะครับ หมดชาตินะครับ บักนี่ใจยากกว่าหมู่ครับ ถ้าบ่ถืกใจนะมึงเอ้ยนะครับ บอกได้เลยนะ นะครับ มองคนน่ะดูลึกๆ นะ อย่าดูแค่ผิวเผินนะครับนะ
เราก็ไม่ได้ต้องการที่จะมีปัญหากับใครเลย
ผมไม่ต้องการที่จะมีปัญหากับใครนะ
ส่วนมากอ่ะ การที่มีปัญหากับแต่กับที่ผ่านมาก็คือเขามาละเมิดเรา
ครับ
นะคะ
ผมจะจ้างทนายมาจากไหนก็แล้วแต่ผมครับ มันเงินผม เขาจะมาจากกรุงเทพก็แล้วแต่เงินผมครับผมนะ
ปกติแล้วเราก็
ถ้าดีถ้าเก่งผมจ้างครับ มันมาจากไหนก็จ้างครับนะ แต่ผมจะให้ผมจ้างในพื้นที่ ถ้าไม่ดีผมไม่จ้างครับ
ปกติเราไม่ได้หาเรื่องใคร แล้วก็ถ้าใครมาดีแล้วก็ดีด้วยนะคะ เออ แล้วใครมาทักเราทักหมดนะ
ครับผม มาดีผมก็พูดดี
ถ้าไม่มาละเมิดเรา เราก็ไม่ได้
อย่ามาหาว่าผมหยาบคาย มันไม่ได้นะ
ไม่ใช่ว่าใครอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเราต้องหาเรื่องทุกคนไม่ใช่นะ
ไม่ครับผม
เรามีละเว้น คือใครไม่แตะเรา เราก็ไม่แตะ
ผมแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ครับ คุณอย่ามากล่าวหาผมอย่างนั้น คุณมาดีผมก็พูดดีครับ แต่คุณด่าผม ผมก็ด่า มันก็แฟร์ๆ ใช่ไหม พี่น้องเอฟซี
ถ้าคุณใส่ร้าย ถ้าคุณใส่ร้าย เราก็แค่รักษาสิทธิ์แค่นั้นเอง
ครับผม แล้วมันจะเป็นอะไรครับ มันก็สิทธิ์ของผม มันก็สิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคนจนกับคนรวยนะ ใช่ไหมล่ะ
คนจนรักษาสิทธิ์บ่ได้บ่
เออ มันเป็นอะไรของคุณ
พูดเพราะๆ
เออ นะครับนะ มันกระดากปากอยู่ตอนนี้นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เออ นะครับ ไปศึกษามาดีๆ นะ ไปศึกษามาดีๆ ก่อนที่จะนำเอกสารหรือเอาของใครออกมาก่อน ว่าคุณเอามาจากไหนนะ
โอ้ย
ถ้าเราเล่นงานคุณ คุณก็ต้องหาต้นสายต้นตอไป ใช่ไหมล่ะ มันก็สิทธิ์ของผมใช่ไหมล่ะ คุณเอามาได้ยังไง คุณเอามานำเสนอทำไม คุณบอกว่ามานำเสนอโดยสุจริต โดยสุจริตของคุณน่ะนะ คุณรู้ข้อเท็จจริงขนาดไหน คุณใส่ความใครหรือเปล่า คนเข้าใจว่ายังไง ตอนที่คุณมานำเสนอ คุณต้องนี่แหละ มันจะเป็นคุณนะ คุณต้องหามานะ ว่าคุณเอามาจากใคร นี่แหละครับ พี่น้องเอฟซี แค่นี้คุณก็ยังไม่รอดเลย อันนี้นะครับที่ปรึกษาข้อกฎหมาย ไปตายแล้วไปเกิดใหม่ไปนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> แค่นี้แหละ เดี๋ยว